สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาชมน้ำที่หนองสินะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ หนองสิถือว่าเป็นหนองน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของ อำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษเพราะว่าเป็นแหล่งน้ำ ที่มีประโยชน์และให้ความสำคัญกับเกษตรกรของที่ เขตอำเภอขุนหาญนะคะเป็นอย่างมาก เพราะว่าหนองน้ำสิแห่งนี้ มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 3,000 ไร่นะคะ สามารถที่จะ จ่ายน้ำให้กับ อำเภอขุนหาญนะคะ ทำนาปีและนาปรังได้นะคะ ทำให้เกษตรกรของที่เขต อำเภอขุนหาญแห่งนี้นะคะ ได้รับประโยชน์อย่างมากนะคะเพราะว่าเป็นแหล่งน้ำที่ยัง สมบูรณ์อยู่นะคะ มาชมกันว่าหนองสิแห่งนี้นะคะ ยังปล่อยน้ำอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่า หนองน้ำสิแห่งนี้นะคะ มีความสำคัญมากนะคะ ในการ แจกจ่ายน้ำนะคะ ให้กับ เกษตรกรนะคะ ในการทำนาปีและนาปรังนะคะ ตอนนี้แหล่งน้ำนะคะ คลองส่งน้ำ ก็ยัง ส่งน้ำอยู่นะคะ แต่ว่ายังเปิดน้ำ เป็นบางเวลานะคะ เพราะว่า ถ้าเปิดน้ำไปเยอะ ก็ทำให้น้ำตรง หนองสิแห่งนี้นะคะอาจจะแห้งขอดได้นะคะ ก็จะเปิดปิดน้ำนะคะ จะมีวาล์วน้ำแบบนี้นะคะ เปิดปิดเป็นเวลานะคะ ก็จะเน้นช่วง ทำนาปรังนะคะ เพราะว่าน้ำที่นี่เพียงพอที่จะ สามารถทำนาปรังได้ ทำให้เกษตรกรของที่เขต ตำบลสิและอีกหลายตำบลนะคะ ที่ใช้น้ำ แจกจ่ายจากหนองสิแห่งนี้นะคะ ได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะว่า แหล่งน้ำที่นี่นะคะ มีความสำคัญ และเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะคะ ของที่ อำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ เกษตรกรที่ทำนาปรัง ก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะว่า สามารถที่จะมีข้าวนะคะ ไว้บริโภคตลอดปีนะคะ หรือบางท่านก็ทำขายนะคะช่วงนาปรัง ทำให้มีรายได้เพิ่ม เป็นการเพิ่มมูลค่าค่ะ และเกษตรกรที่เขตอำเภอขุนหาญนะคะ และอีกหลายตำบล ก็จะมีความสุขนะคะ ได้มีข้าวรับประทานนะคะ และผลผลิตทางการเกษตรอีกหลายอย่าง สามารถที่จะปลูกผักปลูกพืชต่างๆนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ สามารถที่จะนำผลิตผลนะคะ ไปจำหน่ายนะคะ เพิ่มรายได้และเพิ่มมูลค่านะคะ วันนี้วันที่ 4 นะคะ ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะคะ ดังที่พระราชดำรัสนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ พระองค์ท่านนะคะ ได้ทรงตรัสไว้ว่าน้ำคือชีวิตนะคะ ความสำคัญของน้ำเนี่ยค่ะ มีประโยชน์มาก เพราะว่าเป็นแหล่งให้อาหารนะคะ กับมนุษย์นะคะ และสัตว์ทุกคนนะคะ ถ้าเราขาดน้ำเราก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำคือชีวิตนะคะ เป็นแหล่งอุปโภคบริโภคนะคะ และมีความสำคัญมากที่สุดนะคะ ขาดอะไรก็ขาดได้นะคะ แต่ขาดน้ำขาดไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าหนองน้ำที่หนองสิแห่งนี้นะคะ ก็จะมีพวกนกนานาพันธุ์นะคะ มีปลา มีดอกบัวนะคะ มีผักหลายประเภทนะคะ และมีดอกไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ให้ความสวยงามนะคะ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ของที่อำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ ด้านหน้านู้นก็จะเป็นเทือกเขาพนมดงรักนะคะ เพราะว่าอำเภอขุนหาญแห่งนี้นะคะ เป็นเขตชายแดนนะคะ ติดกับประเทศกัมพูชานะคะ บรรยากาศช่วงนี้ดีมากนะคะ วันก็จะพาท่านนะคะมาชมที่หนองสิแห่งนี้นะคะ ในช่วงบ่ายๆนะคะ ว่าหนองน้ำสินะคะ ยังสามารถที่จะแจกจ่ายน้ำนะคะ เปิดปิดน้ำให้กับเกษตรกรได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าหนองน้ำสิแห่งนี้นะคะ ไม่ ไม่เคยแล้งนะคะ กี่ปีมาก็ช่างนะคะ หนองสิแห่งนี้ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ และเป็นแหล่ง ให้อาหารนะคะ กับคนทั่วไปนะคะ สามารถที่จะ มาจับปลานะคะ บางท่านไปรับประทานหรือว่าไปจำหน่ายนะคะ เป็นช่วงๆนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ยังไม่เห็นใครมาจับพวกสัตว์น้ำไปนะคะ จะมีก็ช่วงฤดูฝนนะคะ สัตว์น้ำก็จะเยอะหน่อยนะคะ เห็นไหมคะที่วันฉายท่านเห็นนะคะว่าหนองสิแห่งนี้นะคะ มีความกว้างใหญ่มากนะคะ เนื้อที่ 3,000 ไร่นะคะ เป็นแหล่งอาหารและเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ให้กับ ชาวอำเภอขุนหาญนะคะ และที่อื่นนะคะที่สามารถที่จะมาออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะมาดูน้ำนะคะว่า ช่วงนี้ ยังมีคนมาเที่ยวหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะว่าช่วงนี้น้ำก็ยัง ไม่ได้แห้งนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ล้น ทางที่เขาทำขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนนะคะ น้ำก็จะล้นตรงนี้นะคะ ก็จะทำราวไว้แบบนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เวลา เดินทางนะคะ มันก็จะพาท่านนะคะไปชมน้ำใกล้ๆเห็นไหมคะว่า น้ำตรงข้างทางเนี่ยค่ะ ก็ยังเยอะอยู่นะคะ ปีนี้ปริมาณน้ำที่เขต อำเภอขุนหาญนะคะ และแหล่งน้ำทั่วไปหลายๆที่นะคะ ก็สามารถที่จะ รองรับนะคะ การทำนาปรังได้นะคะ ก็ดีใจกับเกษตรกรที่เขตอำเภอขุนหาญด้วยนะคะ ที่สามารถจะทำนาปรังได้นะคะ ทุกๆปีไปนะคะ เพื่อมีข้าวนะคะ พืชผักไว้รับประทาน และให้เกษตรกรนะคะ ชาวไร่ชาวสวนและชาวนานะคะ และบุคคลทั่วไปนะคะ ได้ ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะน้ำคือชีวิตนะคะ ทำให้อากาศเย็นด้วยนะคะ ถ้าเรามีน้ำเยอะนะคะ และทำให้อากาศบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่า น้ำ ทำให้ออกซิเจนนะคะ ที่บริสุทธิ์ เห็นไหมคะว่าวันอยู่ตรงนี้นะคะ จะรู้สึกโล่งมากเลยนะคะ เพราะว่าลมพัดและมีอากาศที่บริสุทธิ์มากนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรรักษาแหล่งน้ำไว้นะคะ เหมือนที่เขตอำเภอขุนหาญแห่งนี้นะคะ ได้รักษาไว้นะคะ แล้วชาวบ้านทุกท่านนะคะ ก็ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ในการรักษาความสะอาดเก็บขยะนะคะ มูลฝอยต่างๆ ไม่ทิ้งขยะนะคะ ทำให้แหล่งน้ำที่หนองสิแห่งนี้นะคะ มีความสะอาดนะคะ และบริสุทธิ์นะคะ ปราศจากขยะนะคะ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับบุคคลทั่วไปและเด็กๆนะคะ ได้มาเรียนรู้นะคะ และเป็นที่ออกกำลังกายนะคะ ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ ในเขตอำเภอขุนหาญแห่งนี้นะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่บริสุทธิ์มากนะคะ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่า มีน้ำที่จะรับประทานหรือว่าสามารถที่จะทำนาปรังได้ไหมคะ และให้กำลังใจนะคะ เกษตรกรทั่วไปนะคะ สู้ๆต่อนะคะ หลังจากที่เราพ้นโรคโควิดมานะคะ ทำให้เกษตรกรและบางท่านนะคะท้อแท้ แต่วันนี้เราก็มามีน้ำนะคะ รับประทานและสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้นะคะ สายน้ำที่นี่นะคะ เป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ เขตอำเภอขุนหาญแห่งนี้นะคะ ให้ได้รับความสุขค่ะ วันนี้วันก็ขอบคุณมากนะคะ และให้กำลังใจนะคะ ทุกท่านนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ และเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่มีน้ำนะคะ ในการทำนาปรังนะคะ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีนะคะ